ว่าแอบแม่นอนตรงข้างหมอนมอนเนี่ยฮะตรงข้างหมอนยิ้มเนี่ย โอ้ดูท่านะโอ้ดู นางจะเป็นองครักษ์องครักษ์ โอ้โหดูทำความสะอาดจงทำความสะอาด จง ดูดูดู ก็เป็นก็ทราบดีอยู่แล้วนะคะเราจะต้องเป็นองครักษ์แค่ไหนที่ จะต้อง คอยสอดส่อง ดูแลความเรียบร้อยของที่บ้านอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณแม่ จะถ่ายคลิปเธอแบบเยอะๆความน่ารักของเธอมัน สุดยอด โอ้ดูดูดูโอ้ทำเป็นเก๊กโอ้ทำดูโอ้ทำหน้าดูหน้าเด้อโอ้เกาหูเกาหูเสร็จแล้วก็เอามากิน ไอ้เว้ คุณแม่นี่ช่างกล่าวหาว่าหนูโสโครกโศกกันอย่างนี้ได้ยังไงเลยเนี่ยครับคุณแม่ ฮะ โอ้ยดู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 อย่าหลบกล้องเลยหันหน้ามา คุณแม่นี่จริงๆที่จะต้องถ่ายคลิปวิดีโอบ๊อบบี้ทั้งวันอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย ถ่ายคลิปสิตอนเธอไปนอนโรงพยาบาลฉันเสียใจมากฉันไม่มีคลิปวิดีโอเธอเยอะแยะ แม่นอนไม่หลับเลยต้องดูคลิปวิดีโอน้องก่อนแล้วก็จนหลับคาโทรศัพท์ เราจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นอีกต่อไป เราจะดูแลน้องอย่างดีไม่ให้น้องไปโรงพยาบาลอีก อ๋อดูดูดูเขาจะ มองหน้าบ้านเนี่ยแบบ แผนหน้าบ้านก่อนอ๋อคอยแบบ เป็นองครักษ์ที่คอยสอดส่องดูแลความเรียบร้อยไง อ้าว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 นั่งทรงแล้วสวยๆแล้วจะตอนลงไป คุณแม่นี่จริงๆที่จะ คอยถ่ายคลิปวิดีโอบ๊อบบี้ผู้น่ารักคนนี้อย่างมากเลยนะครับณจุดๆนี้เนี่ยนะครับเนี่ย